ถามต่อไปขอโอกาสถามพระอาจารย์พรอออกไหลเมื่อเห็นเพิ่นดนแล้วเพิ่มมาแล้วมือเนี่ยบุคคลอาภาพัพปฏิบัติธรรมบอบันลุคุณนธรรมของพระอริยาเจ้าหรือคุณวิเศษอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นบุคคลประเภทใดขหน่อยบุคคลในโลกนี้นะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแบ่งออกเป็นสี่จำพวก สี่จำพวกขึ้นอย่างแดหนึ่งอุคติตันยูสองวิปจิตันยูสามเนยะสี่ปะทะปรมะพระอ,องค์แสดงไว้ในอังคุตตรณนิกายจตุกการิบาตบอกว่าบุคคลสี่จำพวกนี่แหละมีปรากฏอยู่ในโลกอุคติตันยูเป็นอัไรล่ะบุคคลแค่ฟังหัวข้อธรรม,มะบ่ต้องอธิบายเลย แค่ว่าขึ้นมาว่ามโนปุพังข้ามาทำมามโนเศรษฐามโนวยามนัสสาเจประสันเนนภาสติวากโรติวาตะโตนางทุกขมันเวติฉายวะอนุปายินีแบบนี้กับจบบรรลุธรรมได้แล้วเนีไม่ต้องอธิบายอย่างทั้งสิ้นเลยคนประเภทนี้เอินว่าอุคติตันยูแค่ยกหัวข้อธรรมขึ้นมากับบรรลุแล้วเห็นบอพระสารีบุตรเป็นต้นเนาะยีธรรมมาเหตุปภะวา เตสังเหตุตรงตถาคตโออาหะเตสันจายูนิโรธุจะเอวังวาทีมหาสมโนทำเราใดเกิดแต่เหตุพระมหาสมณะมีปกติตัดเหตุของทมเหล่านั้นและตัดตัดความดับเหตุของทมเหล่านั่นนำํำพระมหาสมณะมีปกติตัดแบบนี้ฝังจบลงบรรลุเป็นพระสวดาบันที่เขาได้ยินว่าเออเพื่อนฟังทมจบบรรลุเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นนะนะ อันนี้หมายถึงพวกที่เปลี่ยนอุคติตันยูเท่านั้นนะแล้วคนซนหน่อยอะแบบนี้นะระเภทที่สองเนี่ยวิปปจิตันยูวิปปจิตันยูนี่เนีน่ต้องอธิบายปุนเนี่ยต้องอธิบายหลายๆย,ยกข้ออุป,ปมาข้ออุปไมมาเหมือนอย่างว่าเหมือนอย่างว่า,าสินะอธิบายให้ยกอุปไมให้ฟังและต้องฟังหลายๆเทือ่อน,นี่ยจะคอยบรรลุ คุณธรรมได้บุคคลประเภทนี้เพื่อนเอินว่าวิปจิตต์อยู่ประเภทที่สามเนยะบุคคลที่ต้องแนะนำคนเนี่แสดงทาให้ฟังแล้วบุพอไมยอดเจ็บอธิบายแล้วบุพอต้องประพฤติแล้วปฏิบัติอีกคนเนี่ประพฤติปฏิบัติน้าฟังแล้วฟังอีกประพฤติแล้วปฏิพฤติอีกใช้เวลาคนนี้จังค่อยบรรลุรามได้เอินว่าเนยะ ต้องแนะนำเนาะสุดท้ายนี่แหละปทะาประารามะผู้มีบทเป็นที่สุดเหลือผู้มีบทอย่างยิ่งคันแปลตามทรัพนี้นะผู้มีบทอย่างยิ่งคือได้แต่บทพยัญชนะนั่นแหละอย่ยางยิ่งก็เข้าใจธรรมะบ่กสามารถที่จะบรรลุธรรมได้พวกเขาอาจจะเป็นประเภทน,น,นั้นได้อ่าอาจจะเป็นประเภทนั้นเข้าใจยุทธธรรมะเนี่ยโอ้ยฟังแล้วเข้าใจแจ่มแจ้งทะลุปุโปรงแต่บรรลุธรรมบ่ได เอิ้นว่าปะทะประมะมีบทเป็นอย่างยิ่งพวกใหล่ะเห็นได้ชัดเจนเลยคือสัตย์รชานสัตว์ในอบายเนี่ยเพศอสุรกายอันนี้บรรลุบุไดดสัต์นรกพวกเนี่ยเอินว่าป่าะปราะ,ะ,ะมะัถหาเป็นคนเนี่ล่ะเป็นคนกับบาใบาบอดหนวกแต่กําเนิดบรรูุธรรบ่ได ติดอ่างแต่กําเนิดบมันรู้ทรรม,ม่ได้กระเทยมันรู้ธรหม่ได้อุปโตพญชนกคนมีสองเพศมันรู้ทรรม,มดเลยจืดเและยิ่งไปกว่านั้นคือคนที่ปกตินี่แหละแต่ว่าปฏิสนธิด้วยจิตประเภทที่บบมีปัญญาประกอบปฏิสนธิด้วยชวิเหตุกาจิตกุศลทรงผลให้มาเกิดเป็นกุศลประเภทที่บบมีปัญญา แต่เป็นคนสมบูรณ์ด้คือพวกเขานี่เลยด้เขานี่บ้หู้ดอกว่าเขาเป็นเป็นคนปทฏปารมะทวิเหตุกะหรือบโมเนะพวกเขานี่นะอาจจะเป็นติเหตุกะก็ได้ทวิเหตุกะก็ได้แบื้อนี้ว่าปัทปารมะแต่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือบาใบบอดหนวกติดอ่างกระเทยชัดเจนเลยว่าบรรลุธรรมเลย เข้าใจป่ะน่าจะเพราะเข้าใจเนาะพวกเขาเนี่ยยังกั้มกึ่งอยู่อาจจะเป็นผู้บรรลุได้ก็ได้หรืออาจจะเป็นผู้บบรรลุได้ก็ได้เวลาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุป,ปมาเกี่ยวกับดอกบัวนะพระพุทธเจ้าเลยยกขึ้นมาแค่บัวสามเราเพราะว่าเรื่องบุคคลที่จะได้บรรลุสามประเภทเห็นป่ะปุคติตัญญูวิปปะจิตัญญูและเนยยะ บัวเล่าทีซีนี่พวกบัวมาเวาอัธกถาได้อธิบายว่าบัวมีซีเราแต่เราจะบรรลุธรรมได้มีแค่สามพระพุทธเจ้าเลยยกขึ้นสามเ่าทีซีนี่เนี่ยเปรียบเสม,มือนกับดอกบัวที่มันหาวขึ้นมาแล้วถึกเตาถึกป,ป่ากินซะเนาอยู่พื้นบนซะบ่มีโอกาสจะบานแบบนี้ส่อๆนะบางว่าผู้ถามคงจะเข้าใจเข้าใจบ่เพราเข้าใจอยู่เนาะ